สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในการเดินทางอันไร้ที่สิ้นสุดของการค้นหาชีวิตนอกโลก มีระบบดาวแห่งหนึ่งที่สร้างความหวังให้กับนักดาราศาสตร์ทั่วโลก นั่นคือระบบ TRAPPIST-1 ซึ่งอยู่ห่างจากโลกของเราเพียง 40 ปีแสงเท่านั้น ระบบดาวแคระแดงแห่งนี้มีดาวเคราะห์ขนาดใกล้เคียงโลกถึง 7 ดวง ซึ่งอย่างน้อย 3 ดวงโคจรอยู่ในเขตอยู่อาศัยได้ หรือ habitable zone ทำให้มันกลายเป็นเป้าหมายหลักในการค้นหาแหล่งน้ำและสิ่งมีชีวิต แต่ในวันนี้ความหวังนั้นอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าผิดหวังครับ เมื่อการศึกษาล่าสุดจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ James Webb Space Telescope หรือ JWST ได้เผยให้เห็นว่า TRAPPIST-1d ดาวเคราะห์ดวงที่ 3 ในระบบนี้ ซึ่งเคยถูกคาดหวังว่าจะคล้ายกับโลกของเรา กลับไม่มีบรรยากาศหนาอย่างที่คาดไว้ แต่มีแนวโน้มที่จะเป็นเพียงดาวเคราะห์หินเปลือย หรือมีบรรยากาศที่บางเฉียบเท่านั้น ย้อนกลับไปในปี 2016 ทีมนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบระบบดาว TRAPPIST-1 และสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก ดาวฤกษ์แม่ของมันเป็นดาวแคระแดงที่เย็นและสลัวกว่าดวงอาทิตย์ของเรามาก แต่ที่น่าสนใจคือ ดาวเคราะห์ทั้ง 7 ดวงในระบบนี้ ต่างก็มีขนาดใกล้เคียงกับโลก และโคจรอยู่ใกล้กันมาก จนสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ดวงอื่นในท้องฟ้าได้ ใหญ่กว่าดวงจันทร์ของเราหลายเท่าตัว TRAPPIST-1d ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์เหล่านั้น ก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษ เนื่องจากมันโคจรอยู่ในเขตอยู่อาศัยได้ และได้รับความร้อนจากดาวฤกษ์แม่ในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดหวังว่ามันอาจมีน้ำในสถานะของเหลว และมีบรรยากาศหนาแน่นที่เอื้อต่อการมีชีวิตได้ ภารกิจสำคัญของ JWST คือการใช้เทคโนโลยีอันล้ำสมัย ในการวิเคราะห์บรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ และเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2025 ทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ประกาศผลการศึกษา TRAPPIST-1d ที่เก็บข้อมูลตั้งแต่ปลายปี 2022 ผลลัพธ์ที่ได้นั้นเป็นไปในทางลบครับ นักดาราศาสตร์ได้ใช้เทคนิคที่เรียกว่าการสังเกตการผ่านหน้าดาวฤกษ์หรือ Transit Observation เพื่อตรวจจับสัญญาณของบรรยากาศ เมื่อ TRAPPIST-1d โคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์แม่ แสงจากดาวฤกษ์จะถูกกรองผ่านบรรยากาศของดาวเคราะห์ หากมีบรรยากาศหนาแน่น ก็จะทำให้เกิดร่องรอยการดูดกลืนแสงในความยาวคลื่นเฉพาะ ซึ่งบ่งชี้ถึงองค์ประกอบของบรรยากาศ เช่นคาร์บอนไดออกไซด์หรือไฮโดรเจน แต่ผลการวิเคราะห์สเปกตรัมที่ได้จาก TRAPPIST-1d นั้น ไม่พบร่องรอยของบรรยากาศหนาแน่นอย่างที่คาดหวังไว้เลยครับ แล้วทำไม TRAPPIST-1d ถึงไม่มีบรรยากาศที่คล้ายโลก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสาเหตุหลักอาจมาจาก รังสีที่รุนแรงจากดาวฤกษ์แม่ ซึ่งเป็นดาวแคระแดงที่แผ่รังสีเอ็กซเรย์และ UV ออกมาอย่างมหาศาลในช่วงต้นของชีวิต และอาจจะทำลายบรรยากาศของดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่ใกล้ๆ ไปแล้วตั้งแต่ต้นกำเนิด นอกจากนี้การขาดสนามแม่เหล็กที่แข็งแรงอย่างโลก ก็อาจเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศถูกลมสุริยะพัดพาไปจนหมดสิ้นครับ การค้นพบในครั้งนี้แม้จะน่าผิดหวัง แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญให้กับนักวิทยาศาสตร์ครับ มันช่วยให้เราเข้าใจว่าระบบดาวแคระแดงซึ่งมีจำนวนมากในกาแล็กซีของเรา อาจไม่ได้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่ง่ายอย่างที่เราเคยคิด ทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และมองหาดาวเคราะห์ที่น่าอยู่อาศัยในรูปแบบอื่นต่อไป แม้ว่าโอกาสในการพบสิ่งมีชีวิตบน TRAPPIST 1D จะลดน้อยลง แต่ระบบดาวนี้ยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญในการศึกษา เพราะยังคงมีดาวเคราะห์ดวงอื่นที่รอการสำรวจ และข้อมูลจาก JWST ก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเหล่านี้ และอาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในยามค่ำคืนที่ท้องฟ้าเปิดกว้าง ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์มักจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้เราเสมอ และในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ เรามีนัดชมปรากฏการณ์ที่งดงามและน่าสนใจอย่างยิ่ง นั่นก็คือ พระจันทร์สีเลือด หรือจันทรุปราคาเต็มดวงนั่นเองครับ ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในปี 2568 สำหรับประเทศไทย โดยจะเริ่มตั้งแต่คืนวันที่ 7 กันยายน ไปจนถึงเช้ามืดของวันที่ 8 กันยายน ซึ่งทุกคนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทั่วประเทศครับ หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมดวงจันทร์ที่ปกติเป็นสีขาวนวลถึงเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มได้ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติใด ๆ ครับ แต่เป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายได้ นั่นคือ เมื่อดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน โดยมีโลกอยู่ตรงกลาง เงาของโลกจะบดบังแสงอาทิตย์ที่ส่องไปถึงดวงจันทร์ทั้งหมดครับ แต่แทนที่จะมืดสนิท ดวงจันทร์กลับปรากฏเป็นสีแดงเข้ม เพราะชั้นบรรยากาศของโลกทำหน้าที่เป็นเหมือนฟิลเตอร์ยักษ์ครับ แสงอาทิตย์ที่เดินทางผ่านชั้นบรรยากาศของโลกจะถูกหักเห โดยแสงสีแดงที่มีความยาวคลื่นยาวกว่า จะสามารถเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศได้ดีกว่าแสงสีน้ำเงิน ซึ่งจะถูกกระเจิงออกไปทำให้แสงสีแดงที่เหลืออยู่ส่องไปตกกระทบกับดวงจันทร์และสะท้อนกลับมายังโลกทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดง คล้ายกับสีเลือดครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะชมปรากฏการณ์ในครั้งนี้สามารถเตรียมตัวได้เลยครับ เพราะจันทรุปราคาเต็มดวงในครั้งนี้ จะเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีที่มองเห็นได้ชัดเจนในประเทศไทย โดยมีกำหนดการดังนี้ครับ 23 นาฬิกา 27 นาที 7 กันยายน ดวงจันทร์จะเริ่มสัมผัสเงามืดของโลกทำให้เราเห็นดวงจันทร์เริ่มแหว่ง 03 นาฬิกา 30 นาที 8 กันยายน เริ่มเข้าสู่ช่วงจันทรุปราคาเต็มดวง ดวงจันทร์จะอยู่ในเงามืดทั้งดวง และจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง 1 นาฬิกา 12 นาที 8 กันยายน ช่วงเวลาพีคที่สุดของปรากฏการณ์นี้ ดวงจันทร์จะถูกเงาบังลึกที่สุด และปรากฏเป็นสีแดงเข้มที่สุด 1 นาฬิกา 53 นาที 8 กันยายน สิ้นสุดจันทรุปราคาเต็มดวง ดวงจันทร์จะเริ่มเคลี้ยงออกจากเงามืด 2 นาฬิกา 56 นาที 8 กันยายน ดวงจันทร์จะค่อยๆ กลับมาเป็นดวงเต็มดวง 3 นาฬิกา 55 นาที 8 กันยายน สิ้นสุดปรากฏการณ์โดยสมบูรณ์ครับ โดยช่วงเวลาที่ดวงจันทร์จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเต็มดวงนั้นกินเวลาประมาณ 83 นาที ซึ่งเป็นโอกาสที่ยาวนานสำหรับการสังเกตการณ์ครับ ในอดีต หลายวัฒนธรรมทั่วโลกมีความเชื่อที่แตกต่างกันเกี่ยวกับปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือด บางสังคมมองว่าเป็นสัญญาณของเหตุร้ายหรือภัยพิบัติ ในบางวัฒนธรรมเชื่อว่ามังกรฟ้ากำลังกลืนกินดวงจันทร์ทำให้ต้องมีการตีม้อหรือกระทะเพื่อขับไล่ หรือในบางศาสนาก็เชื่อว่าเป็นสัญญาณของจุดอ่านของโลก แต่ในทางวิทยาศาสตร์ ปรากฏการณ์นี้เป็นเพียงแค่การโคจรของวัตถุในระบบสุริยะ และไม่ได้มีผลกระทบต่อชีวิตของมนุษย์ได้อย่างใดครับ และสีของพระจันทร์สีเลือดในแต่ละครั้ง ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยในชั้นบรรยากาศของโลกด้วยเช่น ปริมาณฝุ่นละออง หรือมลพิษจากภูเขาไฟ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจทำให้ดวงจันทร์ปรากฏเป็นสีแดงเข้ม หรือสว่างกว่าปกติครับ สำหรับผู้ที่ต้องการชมปรากฏการณ์นี้แบบเต็มอิ่ม แนะนำให้หาจุดชมที่มืดสนิท และอยู่ห่างจากแสงไฟในเมือง เช่น บนยอดเขาหรือในพื้นที่ชนบท และที่สำคัญที่สุดคือ ตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีนะครับ เพราะถ้าเมฆมากก็อาจจะมองไม่เห็นครับ พระจันทร์สีเลือดในคืนวันที่ 7-8 กันยายนนี้จึงเป็นโอกาสพิเศษ ที่เราจะได้สัมผัสความงามและความลึกลับของจักรวาล ซึ่งไม่ว่าคุณจะเชื่อในหลักวิทยาศาสตร์ หรือเรื่องราวตามความเชื่อ นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ควรพลาดครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีจูปิเตอร์ ซึ่งไม่ได้มีเพียงขนาดที่น่าทึ่ง แต่ยังมีชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพายุและกระแสลมที่รุนแรง จากการหมุนรอบตัวเองที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ และภารกิจของยานอวกาศจูโน่จากองค์การนาซาก็ได้ส่งภาพถ่ายที่สวยงาม และข้อมูลเชิงลึกที่ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ดวงนี้ครับ ดาวพฤหัสบดีหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วที่น่าทึ่งที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดครับ มันใช้เวลาเพียงแค่ 9.92 ชั่วโมงเท่านั้น ในการหมุนครบรอบหนึ่งครั้ง ซึ่งเร็วมากจนทำให้รูปร่างของมันแบนเล็กน้อยบริเวณขั้วและนูนออกตรงเส้นศูนย์สูตร ความเร็วในการหมุนนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่สร้างกระแสลมกรด Jet Streams ที่รุนแรงในชั้นบรรยากาศ โดยมีความเร็วสูงถึง 400-500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระแสลมเหล่านี้เคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกัน และก่อให้เกิดลวดลายเมฆที่เป็นแถบสีอันเป็นเอกลักษณ์ของดาวพฤหัสบดีที่เราเห็นในภาพถ่ายครับ ชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดีประกอบด้วยก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นหลัก แต่การหมุนที่รวดเร็วนี้ผสมผสานกับการพาความร้อนจากแกนกลางของดาวทำให้เกิดแถบเมฆที่แบ่งออกเป็น 2 ประเภทอย่างชัดเจนครับ 1. โซนสว่าง หรือ zones เป็นบริเวณที่อากาศเย็นและมีความกดอากาศสูง เมฆที่นี่จะอยู่ตัวสูงขึ้น และประกอบด้วยก๊าซแอมโมเนียที่เย็นจัดทำให้มีสีอ่อน เช่น สีขาวหรือสีเหลืองอ่อน 2. โซนมืด หรือ belts เป็นบริเวณที่อากาศอุ่นและมีความกดอากาศต่ำ อากาศจะจมตัวลง และมีสารเคมีซับซ้อน เช่น ฟอสฟอรัส และกำมะถัน ซึ่งทำให้มีสีเข้ม เช่น สีน้ำตาล ส้ม หรือสีแดงเข้มครับ
แถบโซนสว่างและโซนมืดเหล่านี้จะถูกขับเคลื่อนด้วยกระแสลมกรดที่เคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกันอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความปั่นป่วนและพายุหมุนวนขนาดยักษ์ หนึ่งในนั้นคือจุดแดงใหญ่ Great Red Spot ซึ่งเป็นพายุหมุนวนที่ใหญ่กว่าโลกถึง 3 เท่า และมีอายุยืนยาวมาแล้วอย่างน้อย 360 ปีเลยทีเดียวครับ ยานอวกาศจูโน่ของนาซาถูกส่งไปเพื่อสำรวจโครงสร้างภายใน ชั้นบรรยากาศ และสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดีครับ หนึ่งในผลงานที่สร้างชื่อเสียงที่สุดของจูโน่ก็คือ ภาพถ่ายความละเอียดสูงของเมฆหมุนวนในซีกโลกเหนือของดาวพฤหัสบดี โดยเฉพาะภาพที่บันทึกในวันที่ 7 สิงหาคม 2023 ซึ่งเผยให้เห็นลวดลายของเมฆที่ดูเหมือนใบหน้าที่น่ากลัว ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนเปรียบเทียบว่าเป็นผลงานชิ้นเอกสไตล์คิวบิซึมของพิคาโซเลยทีเดียวครับ ภาพถ่ายเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้ความสวยงามเท่านั้น แต่ยังให้ข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญอย่างมากครับ นักวิทยาศาสตร์ได้เรียนรู้ว่า พายุและเมฆบนดาวพฤหัสบดีนั้น สามารถขยายตัวลงไปในชั้นบรรยากาศลึกถึง 3,000 กิโลเมตร ซึ่งลึกมากกว่าที่คาดการไว้มาก การค้นพบนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจกลไกที่ขับเคลื่อนกระแสลมและพายุของดาวพฤหัสบดีได้ดีขึ้นครับ การสำรวจดาวพฤหัสบดีนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งรังสีที่รุนแรงจากสนามแม่เหล็กของมัน ซึ่งสามารถทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของยานอวกาศได้ แต่ความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่หยุดยั้งครับ ในอนาคตจะมีภารกิจอย่างยูโรปาคลิปเปอร์ที่จะมุ่งเน้นการสำรวจดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดี ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีมหาสมุทรน้ำเหลวใต้พื้นผิว ซึ่งอาจเอื้อต่อการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิต ดาวพฤหัสบดีจึงเป็นเพียงแค่ดาวเคราะห์ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่านั้น แต่ยังเป็นวัตถุแห่งการศึกษาที่เต็มไปด้วยปริศนา และความมหัศจรรย์ที่รอให้เราไปค้นหาคำตอบ และเป็นเครื่องย้ำเตือนว่า ในระบบสุริยะของเรายังมีสิ่งน่าสนใจอีกมากมายที่รอการเปิดเผยครับ